สวัสดีค่ะ วันนี้มดจะพามาดู 5 กิจกรรมสุดโปรดของพี่พิกเซลกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเห็นละมุนละมุนแบบนี้เนี่ยพิกเซลจะชอบทำอะไรบ้างเนาะมาดูกันค่ะ
He belongs to me. Tell him that I'm still deeply in love.
เริ่มจากเรื่องวิ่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 งทั้งวันเลยค่ะ แม่ก็เลยต้องพาออกมาวิ่งเล่นข้างนอกบ่อยๆ วิ่งจนหมดแรงกันทุกครั้งเลยค่ะ
Me, tell him that I'm still deeply in love. And if you
ต่อมาก็เรื่องปีนป่ายโลดโผนเลยค่ะ คือขอให้บอกเลยเรื่องนี้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันก็คือการเรียนรู้ โอเคอะเรียนรู้ก็เรียนรู้ค่ะ ลุยเลยลูกแม่
him back into my arms.
ถัดมาก็จักรยานค่ะ นี่แทบจะเป็นกิจกรรมที่ขอออกมาปั่นแทบทุกวันในช่วงนี้เลยนะคะ แล้วคือแบบว่ามีการชวนแม่วิ่งตามด้วย โอ้โฮ ใครจะไปทันล่ะเนี่ย
Send his kisses to me, Cupid, Cupid. Tell him he belongs to
ต่อมาก็คือการว่ายน้ำค่ะ พี่พิกเซลเนี่ยเวลาได้ลงน้ำอะเหมือนเขาได้ปลดปล่อย คือเขาสนุกมากๆ ยิ่งพอได้ว่ายน้ำก็คือไม่มืดไม่เลิกทุกครั้งเลยค่ะ
my love. Tell him that I'm sorry. I will do anything to get him back into my arms.
และสุดท้ายกิจกรรมเดียวที่น่าจะสงบได้ที่สุดก็คือการวาดรูปค่ะ เวลาที่พี่พิกเซลได้วาดเนี่ยเขาก็จะมีสมาธิและก็ตั้งใจสุดๆเลยค่ะ
Send his kisses to me, Cupid, Cupid. Tell him he belongs to me. Tell him.
เห็นไหมคะว่ามีวาดรูปอย่างเดียวจริงๆที่ว่านิ่งที่สุดคือนอกนั้นก็คือแบบว่าใช้พลังทั้งนั้นเลย ซึ่งแน่นอนค่ะวัยนี้เป็นวัยที่ใช้พลัง พลังเขาจะเยอะมาก ซึ่งแม่เนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ต้อง support แล้วก็หาสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ให้กับเขาค่ะ ซึ่งนอกจากกิจกรรมแล้วนะคะ สิ่งดีๆที่มดเลือกให้ลูกอีกอย่างหนึ่งก็คือ CvittMini ค่ะ เป็นเครื่องดื่มวิตามินซีสูงนั่นเอง พิกเซลครับ <laughs> รอแป๊บนึงเอาหันหลังมา ใส่อันนี้ก่อน ไปแล้วค่ะ ไป เชื่อว่าหลายคนคงต้องเคยรู้จักอยู่แล้วนะคะ ส่วนบ้านนี้เนี่ยก็คือเริ่มจากมดเองนี่แหละที่ทานเป็นประจำอยู่แล้ว พอมี CvittMini มาเนี่ยมดก็เลยให้พี่พิกเซลเนี่ยทานทุกเช้า และไซส์นี้เนี่ยพกพาง่ายมาก มดก็พกติดรถติดกระเป๋าไว้ตลอดเลยค่ะ
เย้ ขอบคุณครับ
โอเคเอาไปเลย CvittMini เนี่ยเป็นวิตามินซีขนาดกล่อง ทานง่าย สูตรน้ำตาลน้อยเหมาะสำหรับเด็กๆค่ะ มี 2 รสชาติ มีส้มแล้วก็เลมอน ซึ่งให้วิตามินซีสูงถึง 200% สูตรเฉพาะจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนอกจากจะเสริมภูมิคุ้มกันให้ลูกชายแม่มีร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ยังช่วยให้มีผิวที่ดีและสดชื่นทุกครั้งที่ดื่ม แล้วก็มีแรงทำกิจกรรมทั้งวันเลยค่ะ
สดชื่นจังเลยครับแม่
แม่ๆอย่าลืมพาเด็กๆวัยนี้นะคะ ไปใช้พลังเพื่อเพิ่มพัฒนาการแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเขากันด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมพกCvittMini ใส่กระเป๋า ให้เขาไปด้วยค่ะ แล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลย วันนี้มดกับพี่เซลขอตัวไปเที่ยวกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไป
Anything to get him back into my arms. I was a fool to let you down, and now you run. Now I'm crying, 'cause I want you back.
Mom Diary.